ไปไปดูไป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 
กระผมพันเอกเมธีคำเด็กผู้รับผู้จับกุมกรมทหารพรานที่สองหน่วยเฉพาะกิจอรัญประเทศครับ
มาพูดกันนะ
ที่เปิดที่เปิดข้างหลัง
เดี๋ยวไปด้านข้าง
ด้านหลังนะครับ
แล้วก็ถนนด้านหน้าเนี่ยที่เป็นถนนที่เป็นที่เป็นลำดับที่หกเป็นถนนเส้นหลักที่เรียบแนวชายแดน ด้านหน้าไปก็ประมาณแค่ห้าเมตร นั่นแหละครับ ครับ ที่เปิดหน่อยเปิดหน่อยครับ ครับ
หลัง
บนดีกว่ามั้ง ขึ้นไปข้างบนได้ครับพี่
ท่านครับเชิญครับ
ท่านนายกยืนรบกวนข้างบนได้ไหม
รบกวน ด้านบนเข้าเข้าด้านในนะแป๊บนึงแป๊บนึงไม่ต้อง
ขออนุญาตนะครับ
นะ โอเคครับขอบคุณครับ
ขยับเลยครับ
ขยับเลยขอบคุณครับ ได้ไหม หมุนเวียนกัน
นะครับ ทางนี้ครับท่านนายกครับทางนี้หน่อยครับ ทางนี้หน่อยครับท่านทางนี้หน่อยครับ ไป
ไปเลยก็ได้ไปกันเลยครับ ท่านนายกเลยที่เลยครับมอบเลยครับ ท่านนายกกล่าว
ยกอกอัพ เลี้ยว เอา ระเบียบ อัพ
ไม่ไม่ไม่ติด
สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้ก็ขอมา
ครับ
ไม่มีเสียง
เมื่อกี้ขึ้นแล้วนี่
ไม่เป็นไรหรอกเราได้ยินข้างหลังได้ยินเสียงไหมคะ ก็มาวันนี้ก็ขอมาให้กำลังใจนะคะทุกคนที่อยู่ที่นี่นะคะก็ทราบว่าก็ต้องมาประจำที่นี่นะคะห่างไกลจากจากครอบครัวด้วยนะคะก็ต้องขอบคุณที่เสียสละนะคะทั้งทั้ง ทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะอย่างที่รู้ว่าทหารก็คือ รั้วของชาติอยู่แล้วนะคะที่ปกป้องให้ยังเกิดความสันติภาพทุกท่านอยู่อยู่ใกล้ ใกล้ใกล้จุดขนาดนี้เนี่ยต้องใช้ทั้งความอดทนอดกลั้นนะคะมีสิ่งยั่วยุมีอะไรมากมายแต่ก็ยัง รักษาความสงบสุขนี้นี้ไว้ได้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านจากใจแล้วก็ขอบคุณ ฝากความขอบคุณจากพี่น้องประชาชน มาให้ทุกท่านด้วยนะคะก็ขอให้กำลังใจนะคะ มีความอดทนอดกลั้นมีความ ราบรื่นในการทำงานต่อไปแล้วก็มีอะไรก็ตามที่รัฐบาลนะคะตัวดิฉันเองสามารถ ให้ความสนับสนุนเพิ่มเติมได้เนี่ย ต้องบอกกันมาเลยนะคะเพื่อที่จะดูแลซึ่งกันและกันท่านดูแลพี่น้องประชาชนรัฐบาลก็มีหน้าที่ดูแลทุกท่านต่อนะคะก็ไม่ไม่ลืมแน่นอนว่าจะต้องดูแลเรื่องของ ชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็สวัสดิการของ ของทหารด้วยนะคะนี่คือสิ่งสำคัญก็ขอวันนี้ขอมาให้กำลังใจทุกท่านนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณในความทุ่มเทมากๆอีกครั้งก็ดีใจที่ได้มาเจอกับทุกท่านในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
กำลังพล เอา เอา ลงหน้าลง วันนี้ยาพุท ยกอกอัพ เลี้ยว เอา ตามระเบียบ ครับ
มอบของมอบของ
ท่านรัฐมนตรีช่วยเชิญนี่ครับ กำลังพลเอาเอา
ถ่ายรูปถ่ายรูปหนึ่ง
ใจนะ
อ๋อนี่ไงมี อ่าอ่า
ยกครับ
เดี๋ยวปลากระป๋อง
พี่ไม้พี่ไม้
ดีเลยดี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  ถอยอีกไหมครับถอยไหมถอยถอยมามา นะ
สวยครับสวย มองกล้องครับผม
จ้ะจ้ะ
ไปเลยเสร็จแล้วไปเลยค่ะไปเลยไปเลย
โอเคครับ